ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม แอดโช นะครับ ในวันนี้เราจะมาสอนรับ skin เจ้าชายมังกรซองฟรีนะครับ ถาวรด้วย เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ปีของ Mini World นะครับ ทางเกมเนี่ยก็ได้ทำกิจกรรมดีๆแจก skin ฟรีมาให้เพื่อนๆและน้องๆกันนั่นเองนะครับ หากใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาที่หน้าล็อบบี้นะครับ จากนั้นกดที่กล่องของขวัญ และเลือกที่ข่าวเด่น จากนั้นเลือกกิจกรรมเจ้าชายมังกรซอง skin กิจกรรมฟรีนะครับ จากนั้นกดเข้าร่วมเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าต่างกิจกรรมแบบนี้นะครับผม ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาถึง สิบเอ็ด เมษายนนะครับ จากนั้นนะครับทางด้านขวาเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ เพื่อที่จะเก็บแปรงทาสี เอาไว้ต่อเติมรูปภาพนั่นเองนะครับผม เราจะต้องใช้แปรงทาสีทั้งหมด ห้า อันต่อหนึ่งครั้งในการต่อเติมนะครับ เราสามารถหาแปรงทาสีได้จาก quest ต่างๆ ทางด้านขวา จะมี quest login quest แชร์ quest ลิงก์และมี quest skin นางฟ้าหยานะครับ และอีกอันนึงก็คือใช้ถั่วมินิ ห้าสิบ อันนะครับ เพื่อแลก ห้า แปรงอุปกรณ์ทาสีนั่นเอง ในส่วนของ quest skin นางฟ้าหยานะครับ เราต้องทำการซื้อ skin ก่อน ซึ่ง skin นี้นะครับ ลดราคาพิเศษฉลองครบรอบ ห้า ปี ขายเพียง สิบ mini coin เท่านั้น ถือว่าถูกและคุ้มมากๆเลยนะครับ และเมื่อเรามีแปรงทาสีเยอะแล้ว ก็ทำการกดต่อเติมเลยนะครับ เมื่อเรากดต่อเติมแล้ว เปอร์เซ็นต์นะครับ จะขึ้นทางด้านซ้าย เต็มทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็หาแปรงทาสีเนี่ยมาต่อเติมภาพจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า และ หนึ่งร้อย เราจะได้รับของรางวัลตามลำดับแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skin ฟรีนั้น เราจะต้องทำการลงสีภาพก่อนนะครับ และทำการแชร์ภาพถึงจะสามารถรับ skin ได้ฟรีนะครับ ทางด้านขวานะครับ ตอนแรกจะเป็น quest ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นถังสีแล้ว เราก็ทำการลงสีตามใจชอบเลย หลังจากที่เราลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดบันทึกและแชร์ จากนั้นนะครับ ปุ่มรับเนี่ยก็จะขึ้นมาตรง skin นะครับ เราก็กดรับได้เลย ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัล skin เจ้าชายมังกรซองถาวร จากนั้นเราก็ไปรับที่กล่องจดหมายนะครับ และเราก็ไปใช้สกินกันได้เลย จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ แจกสกินฟรีถาวรในโอกาสครบรอบ ห้า ปี Mini World นะครับ อย่าลืมนะครับไปเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย